พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายทหารชั้นนายพล และนายตำรวจชั้นนายพล ที่ได้รับพระราชทานยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นนายพลจำนวน เก้าร้อยสี่สิบหก นาย และนายตำรวจชั้นนายพลจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นาย ที่ได้รับพระราชทานยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ โอกาสนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และคณะร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นายทหาร และนายตำรวจชั้นนายพล เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนปฏิบัติงาน
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาพบกับนายทหารและนายตำรวจ ชั้นนายพล ในโอกาสที่มาถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันนี้ การที่ได้เลื่อนยศเป็นนายพลนั้น แสดงให้เห็นว่า ท่านมีศักยภาพที่จะปฏิบัติงาน ในตำแหน่ง ที่มีความรับผิดชอบสูง และมีความสามารถ ในการบังคับบัญชา หมายความว่า ท่านจะต้องบังคับบัญชา ด้วยความเฉลียวฉลาด และสุจริตเที่ยงธรรม ให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้เห็นเป็นตัวอย่าง และประพฤติตาม ด้วยความเต็มใจยินดี ในขณะเดียวกัน เมื่ออยู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา ท่านก็ต้องยึดถือปฏิบัติตามคำสั่งที่ถูกต้องเป็นธรรม เพื่อให้บังเกิดประโยชน์แก่งานและประเทศชาติ จึงขอให้ทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติงาน ให้สมกับที่มียศตำแหน่งอันสำคัญนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน และขออำนวยพรให้มีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน